พรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสที่นำพาให้ได้มาลองเมนูนี้ที่เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยลอง
มีถั่วด้วย
มันคืออะไร
มีหอมเจียวด้วยเหรอ
ไอ้ยักษ์หรือเรา
จะรู้ได้ไงไม่กิน
ได้มีโอกาสส่วนหนึ่งของการแสดงมัทนะพาธาที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันหัวหินระดมทุนเพื่อนำมาซ่อมแซมวังกลับมาสวยงามดังเดิมที่สนใจจะช่วยสมทบทุนเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่เพจพระราชนิเวศน์มฤคทายวันจากโครงการดีๆในงานนี้ยังได้ชิมเมนูใหม่แต่เก่ามากหรือนี้พี่ล่วงเจ็บหัวเม็ด
หมายถึงเมนูโบราณหาทานที่อื่นไม่ได้นอกจากงานนี้
ระหว่างที่รอแสดงอิงช่างผมซื้อแก้วนี้มาฝากว่ามันคือส้มฉุนของว่างโบราณที่มีคนมาทำขายในงานเอ้าจะรออะไรชิมเลยสิ
รสชาติเป็นไงรีวิวหน่อยสิครับพี่ชาย
กินร้อยไหม
มันมีสละเนาะ
แล้วพยัญชนะมีไหม
มีสละด้วย
ล็อกตลอด
มีหอมเจียวด้วยเหรอ
ไม่รู้จะรู้ได้ไงไม่กินอย่างนั้นเหรอ ฮะ
พอชิมไปได้สักพักเริ่มข้องใจสงสัยว่าส่วนผสมของเมนูนี้มีอะไรบ้างเจออะไรล่ะพี่หลวง
มีถั่วด้วย
ก่อนจะออกไปหาคำตอบทำการแสดงซะก่อนในงานนี้สวมบทเป็นตัวละคร2ตัวคือสุเทพผู้สาให้มัทนากลายเป็นกุหลาบได้ไปพบรักกับชัยเสนอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องสวมบทบาทในงานนี้กล้าบอกได้เลยว่าสนุกจริงๆใครที่พลาดพาพันปีหน้าเจอกันที่วิกหัวหินตอนนี้ไปดูวิธีทำส้มฉุนกันดีกว่า
อาหารโบราณปลาแห้งแตงโมแล้วก็ข้าวตัง
ข้าวตังไรซ์เบอร์รี่ค่ะเป็นแบบสูตรอบ
ก็สละลอยแก้ว
ค่ะมีเป็นส้มฉุนแล้วก็มีเป็นมาฮ่อด้วยค่ะ
วันนี้ก็มีวันนี้มาออกร้านพิเศษที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันแต่จริงๆร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเขาวังเคเบิลคาร์ค่ะ
เมื่อวานได้ชิมส้มฉุนแล้วก็สงสัยว่าส่วนผสมมันคืออะไรบ้าง
ส้มฉุนนะคะจะเป็นลอยแก้วทรงเครื่องสมัยโบราณนะคะก็จะมีลิ้นจี่เป็นส่วนประกอบหลักค่ะแล้วก็จะมีสละแล้วก็จะมีสับปะรดแล้วก็จะมีหอมเจียวนะคะ
นั่นไง
แต่ว่า
สงสัยว่ามันมีหอมเจียวจริงๆด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยจะมีเปลือกของผลส้มซ่าค่ะส้มซ่าจะเป็นแบบนี้นะคะปีหนึ่งจะออกแค่ครั้งเดียว
ไม่ใช่มะกรูด
ไม่ใช่มะกรูดค่ะตัวนี้
คือ
ผลส้มซ่าเลยค่ะมันจะทำให้น้ำมีกลิ่นหอมก็จะมีการโรยด้วยถั่วด้วยค่ะพอทานแล้วมันจะสดชื่นค่ะ
สองแก้วครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อันดับแรก base มันจะเป็นสละลอยแก้วครับใส่เป็นแพ็คมาเพื่อขายด้วยครับเริ่มจาก base
กินส้มฉุนอยากจะกินสละลอยแก้วอย่างเดียวก็
ไปที่เขาวังเคเบิลคาร์ครับร้านพูนสุขนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ลิ้นจี่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก base ลอยแก้วธรรมดาครับเป็นลิ้นจี่ลอยแก้วเนี่ยครับเป็นสูตรร้านใครร้านมันเนี่ยครับ
จริงมันเป็นสูตรแบบนี้ทุกร้านไหม
คล้ายๆกันคำว่าส้มฉุนเนี่ย base ของมันคือต้องมีลิ้นจี่
ใช่ค่ะคำว่าส้มฉุนภาษาไทยสมัยโบราณก็คือลิ้นจี่
ไม่ใช่ส้มซ่าเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อ เข้าใจผิดส้มฉุนก็คือน้ำลิ้นจี่แต่ว่าเรื่องอื่นก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
มีสับปะรดด้วย
เป็นเพิ่มความเปรี้ยวจะเป็นรวมผลไม้เปรี้ยวๆตัดกับน้ำหวานนะครับ
อันใครจะเพิ่มอะไรก็ได้แต่ว่าเบสต้องเป็นลิ้นจี่
ควรจะต้องมีลิ้นจี่ครับ
แล้วก็มีถั่วด้วยนะเมื่อวาน
ใช่ค่ะมีถั่วใช่ค่ะ
ความอร่อยมันอยู่ที่ถั่วเป็น
นั่นไง
พวกนี้เป็นผลไม้เป็นแบบสูตรโบราณเนี่ยครับเราจะไม่ค่อยชินกับกลิ่นครับเราจะชินกันแค่ลอยแก้วปกติ
เป็นบทหยาบ
เป็นบทหยาบครับบทละเอียดไม่ได้ครับเพราะบทละเอียดมันลงกับน้ำแล้วมัน
แล้วมันก็ไม่ได้อะไรมันดูขุ่นๆ
ครับก็จะเป็นอีกอันหนึงครับ
อันนี้อะไร
อ่อนครับ
ขิงอ่อนนะคะขิงที่เอามาใช้ต้องเป็นขิง
นี่ครับต้องเป็นขิงอ่อนนะครับ
มันจะหอม
ซึ่งขิงอ่อนจริงๆก็หายากเพราะว่าปีหนึ่งเขาก็จะมีอ่อนอยู่
กว่าจะได้ก็แก่แล้ว
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของเขาครับเปลือกส้มซ่า
ตัวนี้คือส้มซ่า
ใช่ใช่
ฝานเฉพาะเปลือก
ใช่ครับฝานเฉพาะเปลือก
นี่มาแล้วหอมเจียว
แล้วก็จะมีหอมเจียวนิดนึงครับ
เจียวเจ๋งตรงนี้
นี่ครับแล้วเรากินมันก็จะรู้สึกว่าเป็นมันกลิ่นของความโบราณ
ใช่
ก็จะมีตัวนะครับเป็นหลอดครับ
และนี่คือส้มฉุนว่างลอยแก้วทรงเครื่องแบบโบราณใครอยากจะชิมต้องไปที่
ร้านเนาะพูนสุขตรงเขาวังใช่ไหม
ย้ำอีกครั้ง ร้านพูนสุขเขาวังเคเบิลคาร์
สุขนี่
ไอ้ยะได้แรงออกนิ่ง
อร่อย
บอกเลยว่าส้มฉุนคือเมนูลอยแก้วที่เด็ดจริงๆ
พี่ชายพูดซะขนาดนี้คงต้องรีบไปลองแล้วเหรอ
อันแหละ
แนะนำให้ลองชิมอร่อยจริงส้มฉุน
ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ผู้กินกับ